เอาละจังว่าสาธุ สาธุ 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 คุณพระกุกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม แล้วคุณพระศรีอริยเมตไตรโย ล้วนทั้งหนอพุทโธ คุณแก้วสามประการ และคุณศีลคุณทานจงมาปกมาบังจงมากังมาเลี้ยงหมอลำไว้ โอละนอ อนวลเอ๋ย
เปิดจังได๋นะ
เอาล่ะ จังว่าสาธุเด้อค่ะ ขอย่อมือนอม ย่อมือนอมถนอมก่อนวอนกล่าวมาเด้อคุณเอ๋ย บ่แนะนำจองหน้าพระโสค่ะผู้สิลำ สาธุเด้อ ขอให้ได้ทุกกำไมนำลำแลเหลียว เดี๋ยวปันลมเลื่อนไหลค่ะข้างละทางแขนก่อนสะออนเด้คนสา สาธุเด้อคุณในสวนเจ้าบ่อยมาบุกเรื่องทางใด ทุกกำอย่าแปรปันแนวใดใด ทุกกำอย่าแปรปันแนวใด ความประแต่งทั้งสามอย่าสิไหลพลังนง ให้มาคงมาตุ้มให้มาคุ้มมาเลี้ยง ให้มาเทียม พวกกะเวลาเสียงมีดคมควันผ่า ทานยากินในคนไข้ พยาบาลคนป่วยทานกะไว้ผู้แองน้ำ โอ้ย เยี่ยมผู้ไม่การ นอกจากทานข้าวน้ำ สิ่งเงินก็ทานเป็น ของ โอ้ย ยาเสียวมาทานในเลขนี้ไกลเวลาทานบ่เป็นแนวนี้ มันผิดธรรมพระเจ้าเก่า ทานข้าวเหนียวข้าวเจ้าทานได้ว่าดังไม้ พวกพี่น้องเอ้ยอ้ายบริจาคให้เป็นทาน อนุโมทนาทาน ซอยกันเหนียวแน่นไปสู่แดนสวรรค์พุ้นเฮา
รอเตะครับ เดี๋ยวเจอกัน
นักให้ซอยพากันหา